ไข่ราคาถูกก็ดี แม่ค้า ไข่ขายจังไดนี่
ตามป้าย
ตามป้าย What? ถืกปะ เอ้า
ไม่นะก็บ่เก็บ ให้คนหลบอยู่ได้นี่ ค่านี่
แม่ค้า แม่ค้า ซื้อไข่ในขายจังไดนี่
ตามป้าย
ตามป้าย
20 บาท แม่นติ What? อีกแล้ว เฮ้ย ไปบ่ได้เลย ค่ะ ซื้อเขาเนี่ย
ตามป้ายเลย
ตามป้ายเลยติ
ตามป้าย
ว้าว หมด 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 เหมาหมดเลย
โอ้ย ก็ดีแต่ว่า
ตามป้ายเห็นบ่
ตามป้าย ตามป้าย
เอ้ย
โอ้ย โทรศัพท์ผม แม่ค้า แม่ค้า ซื้อรถนี่
ตามป้าย
ตามป้าย ตามป้าย เอา อิหยังนี่
ถือป้ายไปนำ นั่นละ
บ่แม่นนี่ติ
บ่
โอ้ย ได้ร้อยน้อยบัดนี้นี่ มันใส่ได้บ่เนี่ย ยังวะ แม่ค้า อันนี้มันใส่บ่ได้ มันเป็นจังไดบุนี่
โอ้ ซื้อไปแล้วแม่
เบิ่งเด้อ
เอาอีกแล้ว มายามใดของเสียยามนั้น
อุ้ย 500 500 ครับค่ะ ซื้อไข่นี่เด้อ เหมา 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 ที่นี่ก็คุ้ม 500 พุ้นนะ 500 ก็คุ้มแล้ววะ เอ้า 500 ลูกไข่ แม่ค้าขายจังไดนี่
แผงละ 100
แผงละ 100 ติ เอาเงินเฮียแหม เงินเฮีย
โอ้ ผู้ใดมาใส่เฮีย เต็มเลย
What?
ไข่แผงหนึ่ง
100 100 เอา
เอา What? นี่บ่ อิหยังเนี่ย ไข่แม่บ่เต็มแผงจักเม็ด